ก็สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มเจม แปดจุดห้า ใหม่นะครับ ที่อัปเดตในเดือนเมษายนนะครับ ก็ไปสุ่มเลยนะครับ ก็คิดว่าสุ่มสุ่มเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าอีกนานกว่าของใหม่จะมานะครับ ก็สำหรับรอบนี้นะครับ จะใช้เจมน้อยลงนะครับ กว่ารอบที่แล้วนะครับ ต่างกับอันนี้นะครับ อ่ารอบนี้ก็น่าใช้ คิดว่าน่าใช้ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ กว่าอันนะครับ ก็คิดว่าน่าจะพอนะครับ สองร้อยแปดสิบ คัมภีร์นะครับ ก็สุ่มเลยดีกว่า คิดว่าน่าจะได้หลอมนะครับ หรือถ้า เอ้ย ไม่ได้คิดว่าจะได้หลอมสิ คิดว่าน่าจะได้การันตีทั้งสองอันนะครับ เก้าช่องนะครับ สุ่มเลยดีกว่า ก็แหวนตัวนี้ก็เอาไว้เล่นมัมมี่กับบอมแมทได้นะครับ ก็ดีอยู่นะ ไม่ได้แย่นะครับ อ่ะ การันตีนะ ส่วนของพวกนี้ผมมีหมดแล้วนะครับ ทามีทาวรอยู่หมดแล้วนะครับ ก็คิดว่าก็น่าจะลบทิ้งนะครับ นี่ก็มีแล้วทาวรนะครับ ปืนปลาก็มีแล้ว ปีกนี้ก็มีแล้วนะครับ ธนูก็มีแล้ว ธนูนี้แจกตั้งแต่นานๆนู้น ไม่แจกให้อัปเกรดสักที ชิ้นส่วนให้อัปเกรดนะครับ ไม่อัปเกรด ไม่ ไม่ เกมไม่แจกอ่ะ เหมาเหมือนเดิม ดีจริงๆ ก็จากที่เคยดูในกลุ่มนะครับ น่าใช้ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คัมภีร์นะครับ สำหรับสุ่มหน้านี้นะครับ ก็ใครที่มีก็สุ่มเลยนะครับ มารับของกันดีกว่า รับเฉพาะ แปดจุดห้า นะครับ กับมีด ไอ้ของพวกนี้มีหมดแล้วนะครับ แหวนก็ไว้ทีหลังดีกว่า <coughs> อ่า นี่ครับ ถ้าถือก็เท่ดีนะครับ ก็ส่งมาเป็น แปดจุดห้า นะครับ ลูกสอง อ่า มีใส่คู่นะครับ ถ้าฆ่าก็ลดความเสียหายลงมั้ง ถ้าได้ฆ่าก็มันเขียนมาเงี้ย ก็ skill ก็อ่านเองเลยนะครับ ของปืนนะครับ มีดนะครับ ก็สำหรับการ test นะครับ ก็ test เฉพาะเฟียพอแล้วมั้ง หลายด่านมันคลิป คลิปมันนานเกินไป เอาแค่เฟียพอละ คิดว่าน่าจะ damage เพิ่ม damage พี วี อี หรือเปล่า อ่ะ ไม่เพิ่มนะครับ damage พี วี อี ไม่เพิ่มนะครับ ก็แปลว่าน่าจะเท่ากันทุกด่านนะครับ ก็ดูเลยดีกว่า <coughs> ขอลดเสียงแป๊บนึง อ่ะ มาดูที่มีดนะครับ ชาร์จเร็วอยู่นะครับ เอ่อ เอฟเฟกต์น่าจะบั๊กอยู่นะครับ มาดูว่ากว้าง กว้างไหม อ่า ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ <coughs> ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ ก็ สมแล้วนะครับที่ เอ่อ ใช้คัมภีร์น้อยนะครับ ก็ใน พี วี ก็กระสุนไม่จำกัดนะครับ damage ก็อยู่ที่หกสิบเจ็ด น่าอยู่ที่หกสิบ หกสิบ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ damage มันคูณขึ้นมานะครับ มันก็เลย ดู เยอะหน่อย ก็น่าจะประมาณ หกสิบนะครับ หกสิบต้นๆนะครับ รู้สึกว่า แปดจุดห้า สำหรับผมนะครับ ตัวนี้นะครับ มีดีแค่ เท่อย่างเดียวนะครับ มีดีแค่เท่นะครับ อย่างอื่นก็ ไม่มีนะครับ เอ่อ สำหรับใครที่เอาจะไปใช้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ ก็ข้ามดีกว่านะครับ รอตู้ใหม่ดีกว่านะครับผม ดูระยะการฟัน โอ้โห อย่างสั้น มันคือค้อน แบบเป็นเรียวค้อนเลยอะ เหมือนได้ค้อนแบบ ค้อนปกติอะ ที่ไม่ถึง ที่ไม่ถึงแปดดาวอะ พวกค้อนปกติที่ไม่ถึงแปดดาวอะ โคตรใกล้ ไม่ถือเล่นๆเฉยๆส่วนปืนก็ ปืนถามว่าดีไหม ก็ถ้าคนงบน้อยก็ เอาไปนะครับ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ ก็ ไปดีกว่านะครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็น คลิปมัมมี่นะครับ ก็เกมนี้โหมดอื่น ผมคิดว่ามันก็ไม่สนุกนะครับ มาคลิปมัมมี่ดีกว่า บายครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับ